สวัสดีครับวันนี้หมีซีดมาชวนทำเมนูง่ายๆนะครับไม่มีชื่อเมนูนะครับวันนี้ไม่รู้จะบอกว่าอะไรดีขั้นตอนแรกนะครับหมีซีดก็จะหั่นกระเจี๊ยบเป็นแว่นๆแบบนี้นะครับ แล้วก็นำกระเจี๊ยบเนี่ยไปลวกน้ำร้อนนะครับนี่เทน้ำร้อนใส่ลงไปเลย จากนั้นก็เทน้ำออกนะครับตอกไข่ใส่ลงไปครับ แล้วก็ตีๆให้เข้ากันอันนี้เราจะไปเจียวไข่เจียวกระเจี๊ยบกันก่อนนะครับ ไข่เจียวกระเจี๊ยบครับอันนี้เทน้ำมันลงไปเล็กน้อยนะครับในกระทะ จากนั้นใส่ ไข่ของเราลงไปครับนี่ เจียวไปเรื่อยๆนะครับจนให้ไข่สุกนะครับ เมื่อไข่สุกทั้งสองด้านแล้วนะครับเราก็ตักพักไว้ก่อนเลยครับ อันนี้จะเป็นเมนูทำใส่กล่องไว้กินพรุ่งนี้นะครับ นี่ ขั้นตอนต่อไปเทน้ำใส่ลงไปในกระทะครับ จากนั้น นำเนื้อหมูเนี่ยใส่ลงไปผัดกับน้ำให้สุกนะครับ ผัดไปเรื่อยๆนะครับจนกว่าหมูจะสุกนะครับ จากนั้นใส่ผักสามสีลงไปครับเป็นผักรวมแช่แข็งนะครับก็จะมีแครอทถั่วลันเตาแล้วก็ข้าวโพดนะครับ จากนั้นใส่ข้าวสวยลงไป ตามด้วยซีอิ๊วหวานนะครับ แล้วก็ผงปรุงรสเล็กน้อยครับทำการผัดคลุกเคล้าให้เข้ากันครับ ข้าวค่อนข้างน้อยนะครับเนี่ย เพราะว่าถ้ากินแป้งเยอะๆเนี่ยเดี๋ยวมันจะอ้วนนะครับก็เลยต้องกินแค่นี้นะครับจากนั้นใส่ผักลวกลงไปก็มีคะน้ากับกะหล่ำปีไม่ใช่กะหล่ำปีครับผักกาดขาวครับ เป็นคะน้าลวกกับผักกาดขาวลวกครับ เสร็จเรียบร้อยตักใส่กล่องนะครับ นี่แล้วก็นำไข่เจียวเมื่อสักครู่นี้มาโปะหน้านะครับ แล้วก็ได้เมนูแบบคลีนๆไว้กินพรุ่งนี้นะครับเสร็จเรียบร้อยครับ ขอตั้งชื่อว่าข้าวผัดกับไข่เจียวกระเจี๊ยบครับ เพื่อนๆที่ดูคลิปนี้นะครับลองเอาไปทำตามกันดูนะทำตามแล้วเป็นยังไงเนี่ยคอมเมนต์มาบอกไว้ที่ใต้คลิปของหมีซีดด้วยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์คลิปแล้วก็กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ